เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอก้าวเดิน
ผู้ใด อดกลั้นความโกรธที่เกิดขึ้นไว้ได้ เหมือนนายสารถีหยุดรถที่กำลังแล่นอยู่ได้ เราเรียกผู้นั้นว่า นายสารถี คนนอกจากนี้เป็นเพียงผู้ถือเชือกเท่านั้น
ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ เรามาสู่รายการชีวิตไม่สิ้นหวังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นรายการที่ผลิตขึ้นมาก็เพื่อที่จะนำความหวังจากธรรมะเอามาใช้ในการดำเนินชีวิตให้กับทุกๆท่าน วันนี้เรายังอยู่กันที่วัดราชผาติการามนะคะ มากราบนมัสการพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรากร ท่านเจ้าอาวาสวัดนี้และกรรมการมหาเถรสมาคม เพื่อขอธรรมะซึ่งเป็น หัวข้อเกี่ยวกับความห่วงใยสังคม ทีนี้สังคมนี่มันก็กว้างมากใช่ไหมคะ มาถึงวันนี้ ที่จะไปกราบเรียนถามท่านก็คือเกี่ยวกับเรื่องของผู้สูงอายุ สังคมไทยก็เป็นอีกหนึ่งในสังคมของโลก ที่มีหลายๆประเทศนะคะ ที่เขาเรียกกันว่าสังคมผู้สูงอายุ คือมีจำนวนของผู้สูงอายุนั้นมาก แล้วก็มากพอที่จะเรียกว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุ กราบนมัสการค่ะท่านคะ
ก่อน
โยมก็เป็นผู้สูงอายุแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็คิดว่าเพื่อนร่วมสังคมผู้สูงอายุนี่มีเยอะจริงๆ ไปทานอาหารตามห้างสรรพสินค้าอะไรก็จะเห็นจับกลุ่มกันไป หรือว่าเห็นในโซเชียลต่างๆเนี่ยมักจะเดินทางท่องเที่ยว และกิจกรรมต่างๆนานาที่มีการแนะนำกันนะคะ เช่น ต้องอย่าอยู่คนเดียวต้องมีสังคม ต้องทำสุขภาพให้แข็งแรง ทีนี้ในเชิงธรรมะเนี่ยค่ะ ท่านผู้สูงอายุเหล่านี้ควรที่จะได้แง่คิดอะไรไปใช้ในการดำเนินชีวิตช่วงนี้คะท่านคะ
ขอเจริญพรท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ในรายการ ชีวิตไม่สิ้นหวังในวันนี้ คำว่าชีวิตไม่สิ้นหวัง ก็คือเป็นความปรารถนาของผู้สูงอายุ
ค่ะ
คำว่าสูงอายุเนี่ยเราใช้คำมาเพื่อปลอบใจตัวเอง อายุนี่ มันสูงตรงไหน สูงด้วยตัวเลข ที่มันผ่านไปนะ
ค่ะ
คืออดีตที่ผ่านไป แล้วก็โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยมีแต่อดีต
ค่ะ
ไม่มีอนาคต แต่ว่าไม่จดจำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยสำคัญตรงนี้
ค่ะ
ผู้สูงอายุที่มีคุณภาพกันแล้วกัน ต้องอยู่กับปัจจุบัน
ค่ะ
เพราะอนาคตก็ดีอดีตก็ดีมันเป็นธรรมชาติที่มันยังมาไม่ถึงและผ่านไปแล้ว
ค่ะ
อันถ้าเราจับปัจจุบันให้อยู่ให้เข้าใจอนาคตและให้รู้ความหวังของอดีตว่า อนาคตก็คือปัจจุบันที่ยังมาไม่ถึง
ค่ะ
อดีตก็คือปัจจุบันที่ล่วงไปแล้ว
ค่ะ
ทั้งสองอย่างเนี่ย ฟ้าอากาศจับมือเปล่าจับมาแล้วก็เป็นกรรมไม่มีอะไร
ค่ะ
แต่ที่มีอยู่คือปัจจุบัน เพราะนั้น มีอยู่คือปัจจุบัน เพราะนั้น ค่าของคน ผู้สูงอายุหรือพูดว่าคนแก่กันแล้วกัน แต่ถ้าพูดคนแก่เนี่ยอาตมาเองก็ไม่อยากพูดนะ
ค่ะ
บัดนี้ก็ได้ครอบครองเต็มที่แล้ว82ย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ
จะใกล้เต็มแล้วแต่ก็เอาเถอะถึงยังไงแต่เราก็ไม่ปฏิเสธ
ค่ะ
ไอ้อย่างอื่นทำไมชอบอ่ะผลไม้แก่อย่างนี้ <laughs> มันนะ
อร่อยค่ะ
ใช่ไหมผลไม้จะสุกต้องผ่านแก่ก่อนนะ เพราะนั้นคนเราจะมีความสุขก็เอาความแก่เนี่ยให้มาเป็นประโยชน์ แต่ความแก่ที่ไม่เป็นประโยชน์คือแก่กาย
ค่ะ
กายแก่แต่ใจไม่แก่นะ
นี่คือปัญหาของมนุษย์
นี่แหละ
ค่ะ
กายแพ้แต่ใจเราไม่แพ้
ค่ะ
ใจไม่แก่เจ็บตายตามกายหนา ถึงกายนี้มันจะเน่าเราก็ลา
ค่ะ
ไปสวรรค์ชั้นฟ้านิพพานเอ้ย เห็นไหมนี่เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนแก่นะไม่มีอะไรก็ขอนิพพานนิพพาน นิพพานปัจจโยโหตุ แต่บางคนอยากได้นิพพานแต่ว่า อยากจะได้แต่ว่าทำไม่ได้วางใจไว้ที่ถูกต้อง
ค่ะ
ก็มีนิทานเล่าไว้โยมแก่ก็โยมพี่สูงอายุแล้วก็มากวาดลานวัดบ้างอะไรบ้างเสร็จแล้วก็ไปไหว้ พระพุทธรูปในโบสถ์นิพพานปัจจโยโหตุที่ได้ทำอานิสงส์ขอให้ไปนิพพาน วันหนึ่ง เจ้าวาดหนุ่มๆก็คงจะนึกสนุก ก็เคยแอบไปหลัง พระประธาน บอกเอาโยมอยากไปนิพพานจริงเหรอ จริงเจ้าค่ะ เอาอย่างนั้นก็ ขอให้อยู่ที่นี่ไม่ต้องไปไหนนะ
ค่ะ
โยมก็บอกว่า ไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ ห่วงหลานห่วงหลานต้อง ไปดูแลหลานก่อนเจ้าค่ะ
ค่ะ
อ้าวนี่คืออันตราย ห่วงห่วงห่วง
ค่ะ
ห่วงห่วงห่วงเหนียวหน่วงจิตใช่ไหมหลอกให้ติดให้หลงในสงสาร จะเข้าวัดตัดใจไกลบ่วงมาร กลับห่วงบ้านห่วงหลังทุกครั้งไป นี่คือเป็นประเด็นของผู้สูงอายุ มีแต่อดีตนั่นแหละ
ค่ะ
ผู้สูงอายุแล้วมีแต่อดีต ชอบของขมชมเด็กสาวเล่าความหลังอะไรที่ว่าเนี่ยคือเป็นสมบัติ แต่ทีนี้ว่า ทำอย่างไรผู้สูงอายุถึงจะยึดสาระแห่งชีวิตนี้ไว้ได้ ก็ต้องใช้คำหลักเก่าๆแหละ แต่ว่ามีประเด็นอันหนึ่งที่จะต้องทำให้ได้นะถ้าทำอันนี้ได้เนี่ยก็ เป็นผู้ที่พ้นจากอุปสรรคทั้งปวง
ค่ะ
ก็เป็นปริศนายากหน่อยนะแต่ว่าถึงยากก็ขอให้ รับฟังไว้พิจารณา
ค่ะ
ให้มันคิดให้มันนึก จนหนึ่งผุดแล้วหยุดคิดนี่อันนี้นี่เป็นหัวใจของ
มันนึก
เป็นอริยทรัพย์ เป็นทรัพย์ที่ประเสริฐของคนแก่ให้มันคิด ให้มันนึกนึกกับคิดต่างกันยังไง บางทีนึกไปแต่ไม่ได้คิด
ค่ะ
คิดไปแต่ไม่ได้นึกแน่เห็นไหม ไอ้อะไรของท่านน่ะ พูดเราฟังง่ายแต่เข้าใจยากจัง
ค่ะ
ก็สติกับปัญญานั่นแหละ <laughs> สติสัมปชัญญะนั่นแหละ
ค่ะ
สติระลึกได้สัมปชัญญะรู้ตัว ถ้าได้สองตัวนี้แล้วเนี่ยให้มันคิดมันนึกจนหนึ่งผุดแล้วหยุดคิด ถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ย เราก็จะได้หลักของความเป็นผู้แก่อย่างมีสาระ
ค่ะ
นั่นก็อยากจะให้ข้อคิดว่าหน้าที่ของคนแก่ทำยังไง ก็ให้ถึงพระรัตนตรัย
ค่ะ
ถึงพระรัตนตรัยสมาทานศีลซะก่อนหลับก่อนนอนทำได้แค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว
ค่ะ
นั้นภาษาที่จะเข้าถึงพระศาสนาทุกวันนี้เป็นภาษาบาลีส่วนมาก
ค่ะ
นั่นทางมหาเถรสมาคมก็ดีทางคณะสงฆ์ก็ดี ได้นำศีลห้าเนี่ยเข้าไปบรรจุไว้ ในกฎหมายแล้ว หมู่บ้านใดไม่มีศีลห้านั่นก็จะถือว่าไม่เอื้อเฟื้อต่อกฎจากกองทุนของรัฐบาลน้อยลงอะไรเนี่ยนั่นอันนี้ก็จำเป็นแล้วกองทุนของรัฐบาลน้อยลงอะไรเนี่ยนั่นอันนี้ก็จำเป็นแล้ว นั่นจึงสรุปว่าให้เข้าถึงรัตนตรัยและศีลห้า
ค่ะ
ก็จะมีแก่ที่มีคุณภาพ โดยนึกภาษาไทย พอนั่งนะโมจบแล้วก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ3 ครั้ง แล้วก็กล่าวเป็นภาษาไทยว่าข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมกับพระอริยสงฆ์ อริยะอย่าลืมนะพระสงฆ์ทั่วไปทุกวันนี้ก็ลำบากแล้ว <laughs> อริยสงฆ์ <laughs> เป็นสรณะที่พึ่ง
ค่ะ
ที่เคารพนับถือตลอดชีวิตตราบถึงพระนิพพาน
ค่ะ
อันนี้เรื่องสรณคมก็จบแค่นี้ขอสมาทานศีล5ประการ
ค่ะ
คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดไม่ดื่มสุราเมรัยด้วยสิกขาบท5เหล่านี้ ต่อไปก็ให้นึกถึงตัวเองเทพยดาเหล่าใด ที่ได้คุ้มครองรักษาข้าพเจ้า ทั้ง9พระองค์ คือนพเคราะห์ กล่าวโดยเฉพาะเจาะจง คือเทพยดาที่ได้รักษาชนมายุประจำวันเกิดของข้าพเจ้า พร้อมด้วยเหล่าเทพที่เป็นบริวาร จงได้รับทราบและอนุโมทนา ในบุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ถวายทานสมาทานศีลเจริญภาวนาถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเทพบูชาเพื่อสืบต่อชะตาต่ออายุเสริมสิริมงคล ของข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดถึงประเทศชาติและพระพุทธศาสนา บูชาคุณมารดาบิดา วงศาคณาญาติเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายจงได้ร่วมอนุโมทนาบุญ โดยข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอรวมพลังตั้งจิตอธิษฐานแผ่กุศลผลทานอานิสงส์ ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมราชินีจักรีวงศ์ถวายองค์พระสยามเทวารักษาไทย อุทิศแด่ทวยเทพทุกทิศาทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่ อีกเจ้ากรรมนายเวรทุกชาติไปขอจงได้อานิสงส์โดยทั่วกัน อันกุศลผลบุญในครั้งนี้จงช่วยเสริมเพิ่มบารมีแก่ตัวฉัน ให้พ้นทุกข์พ้นโศกโชคดีพลันจงประสบสุขสันต์นิรันดร์กาลจะทำการสิ่งใดจงสำฤทธิ์ให้ดวงจิตผ่องแผ้วเกษมสารทั้งประสบโชคชัยไกลหมู่มารหน้าที่การงานเจริญรุ่งนิรันดร์เทิน แค่นี้เราก็แก่ได้อย่างมีคุณภาพสูงอายุสูงวัยได้อย่างมีสติและปัญญาจะเป็นทรัพยากรของประชาชนและของโลกได้อย่างแท้จริง ขอเจริญพรมีความสุขความเจริญโดยทั่วกัน
เราก็สามารถที่จะใช้ชีวิตในช่วงเวลาที่เรียกว่าเป็นผู้สูงอายุกันได้อย่างมีคุณค่ากับตัวของท่านเองด้วยนะคะ ด้วยการที่ให้เข้าถึงพระรัตนตรัย แล้วการรักษาศีลนั้นก็จะทำให้การดำรงชีวิตของท่านเนี่ยดีในทุกๆด้านนะคะ เป็นการป้องกันภัยทั้งหลายไม่ให้เกิดขึ้นกับตัวเอง เป็นการทำให้มีสุขภาพดีขึ้นได้ แล้วก็ยังรวมถึงอานิสงส์อื่นๆด้วย แล้วก็ยัง ได้แนะนำให้ผู้สูงอายุนะคะได้บูชาเทวดาประจำตัวด้วย วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังก็หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้ติดตามรับชมรายการกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ